โอ้ยอยู่เสียนี้เสิร์ฟน้ำ อารุไบต์해요เสียนี้ 조심스럽게 <laughs> ความดังไหน <laughs> เต้าเต้าเต้า เตียนไอบ้าเฮโอ พี่ต้องเอาวางเอาวาง เอาถาดวางบนโต๊ะก่อน อืม
알바네
อืม แก้วน้ำนั่นน่ะ พี่เอาน้ำเททิ้งเลย ชุนเอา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 น้ำไปเทใส่ให้ต้นไม้ลูก
เด็กเด็ก
อืม
น้องใช่น้อง
อ้าว ไหวก่อนนะ อ่า ระวังนะคะ อย่าให้สะดุดนะคะ เด็กใหม่
เด็กใหม่ที่ไหนเด็กเก่า
เด็กใหม่ อันนี้นี่ผู้ช่วยค่ะ ผู้ช่วยระวังนะคะ ผู้ช่วยล้างรถปุ้นแผนกล้างรถ ไปน้องซอยไปล้างรถปุ้นปะลูกปะไปเจ็ดรถปุ้นปะ เจ็ดรถเนอร์ ชุนยองพอน้องลูก พอน้องซอยแล้วค่ะน้องซอยจูงมือน้องซอยไป
พูดด้วยกว่าค่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่